เราจะลบไฟล์นี้เนาะเพื่อให้มันเป็นการเพิ่มพื้นที่ใน Google Drive นะครับ ลบดูนะ เราจะลบอันนี้นะฮะ สังเกตไฟล์นี้นะ ลบก็เลือกเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็กดปุ่มdelete เนี่ย ฝั่งไฟล์เดียวกันในแอป Photo ของ iPad นะครับ มันหายไปด้วยกันเลยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ IT Everytime ทางช่อง IT Everytime และ 108share นะครับ หรือว่ามันจะอยู่ในรายการ youtubaan ดีวะ เออ ช่างมันเถอะนะฮะ หลังจากที่เราได้แชร์วิธีการส่งไฟล์ข้ามแพลตฟอร์มนะครับ ข้ามระบบปฏิบัติการก็คือไปทางไหนก็ได้นะ จากAndroid ไป iPhone iPad นะครับไป iOS นะ หรือจาก iOS ไป Android อะไรอย่างงี้นะ ด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Photos ไปแล้วนะครับ ก็จะมาเตือนเพื่อนๆนะครับว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งแหนงนะฮะที่มันแบบเป็นหายนะมากเลยอ่ะที่จะต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็คืออย่างเช่นนะคลิป เดี๋ยวนะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแอป Photo ของตัว iPhone เอ้ย iPad นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นแอป Photo ใช่แอป Google Photos นี่ไงนะฮะ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเซฟไฟล์ไหนล่ะ นี่นะ เออ มันจะต้องทำใหม่หมดเลยปะเซฟไฟล์จาก Google Photo นะครับ ลงมาใส่ไว้ใน iPad นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไฟล์นี้มันหน้าเนี้ย ฉากเนี้ย location เนี้ย สถานที่เนี้ย มันจะมีอยู่ 3 ไฟล์ด้วยกัน ดังนั้นให้สังเกตที่เวลานะครับ อันนี้ 10 นาทีไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไฟล์ที่จะสาธิตให้ดูต่อไปนี้นะครับเอาไฟล์ 10 นาทีนี้เลยก็ได้ ขี้เกียจรอนะฮะ ไฟล์ 10 นาทีก็คือไฟล์นี้ใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยเราโหลดมาไว้ใน iPad แล้วนะ คือมันมี 2 แอปนะ อย่าสับสนนะ อย่ามาแบบ เอ๊ะ งงหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> หล่าเนสงงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่งงนะฮะ อ่ะ แล้วคราวนี้พอเราโหลดลงมาใส่ในนี้ปุ๊บเนาะ ด้วยความที่เราเป็นสายฟรีอะครับ เราก็จะใช้แบบ Google Photos นะครับ ซึ่งมันจะแชร์พื้นที่ในการเก็บข้อมูลร่วมกันหมดเลยนะ กับมันชื่อว่า Google Drive นะครับ รวมทั้งอื่นๆน่ะที่มันต้องใช้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลของ Google ต่างๆอะนะฮะ มันจะให้มาใช้ฟรี ให้เราใช้ฟรีเนี่ยแค่ 15 กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราถ่ายโอนไฟล์เสร็จแล้วคิดว่าถ่ายโอนเสร็จแล้วอะไรเงี้ย เราก็จะต้องลบต้นทางใช่ไหมครับ ซึ่งก็คืออยู่ใน Google Photos นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันอัปโหลดขึ้นไปแล้วเนี่ย มันจะมีรูปเมฆเห็นไหมกับเครื่องหมายถูก ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ไฟล์นี้ 10.42 นาทีนะครับ 10.42 นาทีนะ เราก็จะลบเนาะ ลบไฟล์เดียวก็กดค้างเอาไว้นะครับ ถ้าลบหลายไฟล์ก็กดตรงนี้เลยนะ มันจะแบ่งเป็นวันนะครับ อ่ะ ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่ามันมีวิธีป้องกันหรือเปล่านะครับ ถ้าใครทราบรบกวนนิดนึงนะฮะ คอมเมนต์บอกวิธีแก้วิธีป้องกันกันหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้เราทำได้เพียงแค่ระวังเท่านั้นนะ อ่ะ เราจะลบไฟล์นี้เนาะ เพื่อให้มันเป็นการเพิ่มพื้นที่ใน Google Drive นะครับ ลบดูนะ เราจะลบอันนี้นะฮะ สังเกตไฟล์นี้นะ ลบก็เลือกเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็กดปุ่มdelete เนี่ย ฝั่งไฟล์เดียวกันในแอป Photo ของ iPad นะครับ มันหายไปด้วยกันเลยครับ แล้วถามว่ามันมาอยู่ในนี้ไหม อันนี้คือกี่นาทีวะ ในนี้ก็ไม่บอกเวลา อ่ะ มันมาอยู่ในถังขยะนะครับ ของทั้งตัวนี่แหละ อันนี้อยู่แน่นอน เดี๋ยวนะ ให้ดู นี่นะครับ ใช่ไหม 10.4142 นี่แหละ มันแล้วแต่อารมณ์มันนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็มาอยู่นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะเอากลับนะครับ ถ้าเผลอเทถังขยะทิ้งก็คือพังเลยนะ ก็คือหายไปหมดเลยนะ อ่ะ ถ้าเราจะเอากลับนะครับ ก็ recover นะ อันนี้จะใช้คำว่า restore ใช่ปะ recover เราอาจจะค้นพบทางสว่างในนี้ก็ได้เลย อ่ะ มันกลับมานะครับ แต่ในเนี้ยไม่กลับไปนะ มันอาจจะใช้เวลาอยู่ก็ได้นะ เออ งงมากเลยอ่ะ คือมันเป็นความดีของมันหรือเปล่าวะ ที่มันทำแบบเนี้ย คือแบบพอลบใน Google Photo ปุ๊บ ในแอป Photo ของตัว iPhone iPad ก็ลบไปด้วย ไปอยู่ในถังขยะเหมือนกันนะ แต่ว่าพอเราไปกู้คืนจากถังขยะในแอป Photos ของ iPhone iPad ตัวแอปตัวไฟล์ในถังขยะของตัวแอป Google Photo นะที่อยู่ใน iPad เครื่องเดียวกันนะ รวมทั้งGoogle Photo ที่ล็อกอินด้วย Gmail เดียวกันในอุปกรณ์อื่นนะครับ ทั้งมือถือ Android นะ ทั้ง iPhone นะครับ ก็จะแบบนี้ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันนี้ เช่นเดียวกันอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะก็ให้ระวังเอาไว้แล้วกันนะ <laughs> สำหรับอันนี้เราก็จะ restore มันก่อนนะครับ restore มันไปก่อน เพราะว่าไฟล์นี้ยังไม่ได้ตัดต่อนะฮะ เดี๋ยวมันจะ สูญหายนะเผื่อมันแบบในนี้มันกลับมาก่อน แต่ว่าในเนี้ยมันยังไม่กลับมาอะไรเงี้ยแล้วเราเผลอลบอันนี้คือมันอาจจะเอาการลบอ่ะเป็นให้ความสำคัญกับการลบเป็นอันดับหนึ่งเข้าใจไหมเออเออนะฮะเพราะว่าอันเนี้ยมันคือแบบเหมือนแอป Google Photo มันเป็นใหญ่อะมันควบคุม มันได้รับการอนุญาตให้เข้าถึงแอป Photos ของ iPad เครื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ รวมทั้ง iPhone เครื่องอื่นด้วยนะที่ใช้ Gmail เดียวกันอะไรแบบนี้นะฮะ โอเค ก็สำหรับอย่างที่บอกนะ ท่านใดที่รู้วิธีการป้องกันนะครับ คือแบบเราจะเคลียร์พื้นที่เก็บข้อมูลในแอป Google Photo อะแต่ว่าไม่ได้อยากให้ไฟล์เดียวกันนั้นน่ะที่เราเซฟลงไปในแอป Photo ของ iPhone iPad อ่ะมันลบไปด้วยอ่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้ตัดต่อเรายังไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อ่ะเออช่วยแนะนำช่วยแชร์กันมาทีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะเหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe นี่เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะฮะของวันสำหรับการถ่ายทำนะ เดี๋ยวจะต้องมีการตัดต่ออีกนะโอเค ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ